วัสดีครับ ก็วันนี้จะมารีวิวร้านปิ้งเนยกันนะ ก็อยู่ที่อนุสาวรีย์นะครับบรรยากาศเนี่ยอยู่บนห้างวิกตอรี่นะ ก็บรรยากาศเนี่ยสวยนะ เป็นรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็เดินผ่านนี่ครับ มีรถไฟฟ้าผ่านนะ ก็ อันเนี้ยก็เป็นเตาเขาจะให้เลือก3แบบ แบบว่าเป็นหมูกระทะ หรือว่าเป็นเตาแบบปิ้งแบบแบนๆนะครับ ก็สามารถได้หลากหลายแล้วมีแบบเป็นต้มก็มีนะ ใครจะเลือกแบบเป็นแบบไหนก็ได้ แล้วก็อันเนี้ยก็คือกุ้งเราก็ใกล้สุกแล้วนะครับ นี่น่ากินมากเลยก็ บรรยากาศโดยรวมเนี่ยคือเปิดเพลงเพราะมาก แล้วก็บรรยากาศบนดาดฟ้าเนี่ยคือแบบชอบมากเลยนะครับ นี่เนยเขาให้แบบเป็นก้อนๆอย่างนี้เลยนะโอ้โหนี่ก็ผักเต็มหมูเต็มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมน้ำจิ้มกันให้ดูกันนะครับ ก็น้ำจิ้มเนี่ยเขามีให้เลือกหลายแบบมากเลยนะ ผมเลือกเป็นซีฟู้ดกับน้ำจิ้มหมูกระทะมานะที่เป็นน้ำจิ้มหมูกระทะละกัน แซ่บครับแซ่บ ซีฟู้ดนะครับ โอเคมากเลยครับ ก็ แนะนำเลยนะ ใครที่มาอนุสาวรีย์เนี่ยก็ลองมากินกันที่นี่นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ